สวัสดีค่ะเจนนี่ JaniKassidy นะคะ ก็วันนี้เจนก็พามา เจนมาเรียนคลาสที่โมเน่นะคะ ก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูว่าเป็นยังไง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ เจนมาเรียน กับพี่ป๊อปปี้เนาะชุดนี้ ก็อยากให้พี่ป๊อปปี้พูดถึงว่า ชุดคิดชุดเนี้ยเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อก็คือ คลาสเนี้ยมันก็ จะเป็น day ที่แบบจะสอน การปัก smock อะนะคะ ด้วยมือ นะคะจะเป็นชุดที่เสร็จแล้ว ก็ชิ้นงานที่ได้ไปก็คือจะมีเดรส smock นะคะ แล้วก็จะมีซับในให้ด้วย เรียนรู้การเย็บกระโปรงซับใน แล้วก็จะมีผ้ากันเปื้อนวิธีการเย็บผ้ากันเปื้อน ปกนี่ก็จะมีปักด้วย ก็จะสอนปักให้ด้วยนะคะ มีโบวิธีทอดสอนเย็บโบอะไรอย่างนี้ แล้วก็ถุงน่องด้วย ก็ผู้เรียนก็จะได้ชุดคิดไปก็จะมีผ้าอุปกรณ์อะไรทั้งหมดเลยค่ะ ก็จะมีคู่มือให้ เล่มคู่มือก็จะมีอธิบายเกี่ยวกับ smock คืออะไรอุปกรณ์ที่เขาใช้ smock ทั่วๆไปมีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็ จะสอนแบบพื้นฐานเลยว่าวิธีการนับช่อง วิธีการคำนวณว่า ต้องตัดผ้าขนาดเท่าไหร่ใช้ตารางช่องเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็จะมีวิธีการเย็บให้ด้วยในเล่ม ครบเลย
แล้วก็อยากถามพี่ป๊อปปี้ว่า
ค่ะ
จะแนะนำยังไงคือเหมือนแบบทำไมถึงควรจะมาเรียนเอง
ก็ จริงๆคือ ถ้าเกิดว่า จะเรียนทางอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่ ติดขัดอะไรหรือว่าเราจับชิ้นงานแล้วเอ้ยตรงนี้มันมีปัญหาหรืออะไรเงี้ยบางทีเราแบบแค่ พูดกันแบบว่าผ่านรูปถ่ายหรืออะไรแค่นี้มันจะไม่พอไงถ้าแบบว่าขั้นตอนที่เรากำลังทำอยู่แล้วเราติดขัดปุ๊บเนี่ยคือเราจะสามารถแบบช่วยดูให้ได้ทันทีแก้ปัญหาให้ได้ทันทีอะไรเงี้ยแล้วก็ ตอบปัญหาต่างๆอะไรเงี้ยที่เราสงสัยคือปัญหาอื่นๆเพิ่มเติมอะไรเงี้ยพี่ก็แนะนำให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เราจะได้แบบหยิบจับชิ้นงานจริงๆอ่ะแล้วก็ได้ลงมือทำจริงอะไรเงี้ยอืม
ก็ขอบคุณพี่ป๊อปปี้มากที่แนะนำนะคะแล้วก็
จ้า ค่ะ
มีชุดคิดน่ารักน่ารักด้วย
เออ มันเรียนกันนะมีเดือนพฤศจิกายนยังว่างอยู่
โอเค
<laughs> สี่ที่ <laughs> เชิญได้
ค่ะเจนจะมาพูดถึงชุดคิดนะคะ เพราะว่า ตอนที่อยู่ที่โมเน่ไม่ได้รีวิวไปเนาะตอนที่แบบแพ็กเกจมันยังสวยๆอยู่ ก็คือ ครูป๊อปปี้จะมีเป็นคู่มือให้นะคะ ข้างในก็เหมือนที่ครูป๊อปปี้รีวิวไปว่าจะบอกรายละเอียด อุปกรณ์การตัดเย็บแล้วก็ข้อมูลพื้นฐานความรู้ต่างๆเกี่ยวกับ smock นะคะ แล้วก็จะมีชุดคิดอันนี้ คือข้างในจริงๆมันสวยกว่านี้มากอะครูป๊อปปี้จัดมาสวยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือตัดเย็บไปแล้ว ก็จะมีไหม มีเข็มมีผ้าที่จะต้องใช้ทุกอย่างในนี้นะคะ ก็คือเอาไปใช้ได้เลย แล้วเจนก็จะพูดถึงตัวนี้ ครูป๊อปปี้จะให้ ฝึกก่อนนะคะ1ชิ้น อันนี้คือเป็นชิ้นที่เจนทำเห็นชัดไหมเดี๋ยวเจนให้ดูใกล้ๆ เนี่ย คือ ยอมรับเลยว่ามันไม่สวย แต่ ก็คิดว่าจะเก็บไปอย่างนี้แหละที่มันไม่สวยนะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่า ไอ้ที่มันทำออกมาแล้วมันเบี้ยวอ่ะคือ เรามามองทีหลังเราก็จะรู้ใช่ไหมว่าเราควรจะแก้ตรงไหน ก็เลยคิดว่าเนี่ยจะเก็บไว้ มันจะได้ รู้อะว่ามีข้อบกพร่องตรงไหนบ้างมันเบี้ยวมันเส้นมันไม่เท่ากันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ ไม่สวยนะบอกเลย แล้วก็อันนี้เนาะ นี่ชุด ก็มีตัวชุดเป็น smock มือนะคะ ผ้ากันเปื้อน แล้วก็มีชแวบ ซับในอันนี้ยังไม่ได้ซักนะเห็นไหมที่มันเป็นแบบ เนี่ยสีฟ้าๆก็คือรอยปากกาคือจันยังไม่ได้ซัก ก็จริงๆหลายคนก็ถามเนาะว่าแบบ มาเรียนทำไมทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความคิดส่วนตัวเจนนะคะคือ มาเรียนเนี่ยเทคนิคหลายๆอย่างคือแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราไม่เคยรู้อย่างเช่น การดึงไหมออกจากใจไหมคือเจนน่ะไม่ได้มาสายคลาสติกอยู่แล้วอะไรเงี้ยเจนก็ไม่รู้เลย ก็รู้สึกว่า มันก็เป็นเทคนิคง่ายๆแล้วมันก็ทำให้เราทำงานสะดวกขึ้นนะคะแล้วก็การขมวดปมด้ายต่างๆคือแบบเทคนิคการตัดเย็บคือครูแต่ละคนจะมีเทคนิคที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วแล้วก็จะเป็นความรู้ใหม่ๆซึ่ง จันชอบเวลาที่จันมาเรียนแล้วจันแบบได้เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆอะไรเงี้ย ซึ่งบางครั้งมันอาจจะเป็นเทคนิคที่เรารู้อยู่แล้วแต่ว่า เราอาจจะยังทำได้ไม่ดีพอแบบครูแนะนำมาควรทำแบบนี้แบบนี้นะคือมันก็จะทำให้งานเราดูสวยขึ้นเงี้ยนะคะ ก็คิดว่าการมาเรียนเนี่ยแบบ ได้ชุดสวยเนี่ยมันอีกเรื่องนึงนะแต่เราได้มุมมองเราได้เทคนิคเราได้แบบแนวคิดต่างๆจากครูที่มีความรู้หลายๆคนเงี้ยคือจันว่าไอเนี่ยแหละคือจุดประสงค์ของการเรียนก็ ถ้า ยังไงก็เดี๋ยวเจนจะ รีวิวให้ดู บรรยากาศในการเรียน ที่เจนมาเรียนคลาสที่โมเน่นะคะก็เดี๋ยวตามคลิปถัดไปเลยค่ะ